มันจะมีสองสิ่งที่น่ากลัวซึ่งมันจะมาคู่กันเสมอ คุณสมบัติของคนหนึ่งเนี่ยมันจะสะท้อนออกเป็นสองซีก หนึ่งการปฏิบัติภายนอก ซึ่งไอการปฏิบัติภายนอกในสิ่งที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งislam เนี่ย มันมันคล้ายเป็นโล่คล้ายเป็นหน้ากากเท่านั้นเอง ในขณะที่อีกด้านหนึ่งซึ่งที่มันเกิดก็คือ นัฟซูที่มีความกระหาย ต่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายของตัวเอง ต่อสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ นี่ไม่ใช่เรื่องมโนนะ มีหลายคนในสังคม ไม่ใช่เรื่องมโนหรือจะกล่าวหาผู้ใดทั้งสิ้นแต่มันเป็นของจริงที่เราสัมผัสได้ ออกตัวแรง เนี่ย ปากนี่ พร่ำในสิ่งที่มันเป็นหลักการ แสดงออกด้วยความรักความหวงแหนต่อislam ในขณะที่ ข้างในนั้นสวนทาง สวนทางอย่างชัดเจน เอ๊ะเราไปตัดสินเขาได้ไง สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็น เมื่อ ความต้องการของเขาอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่เป็นไปตามนั้น ในที่ประชุม คนหนึ่งเสนออย่างนี้ บุคคลอื่นค้านหมด พอค้านเท่านั้นเองคนนี้ก็ถอนตัว เสียงดังเลยทีเดียว เนี่ยไม่ยอมร่วมงานด้วย อันนี้คือภาพเล็กๆที่สะท้อนว่าเสียงที่ตะโกนขึ้นมากับสิ่งที่มีอยู่ในใจนั้นมันสวนทาง เพราะถ้ามันมีความจริงใจ อย่างแท้จริงนั้นเราก็จะต้องเคารพเสียงส่วนมากและจะต้องพร้อมที่จะร่วมงาน ไม่ว่าสิ่งที่เป็นความปรารถนาของเราจะได้รับการตอบรับหรือไม่ และก้าวต่อไปจากนั้นมันก็เป็นการหวาดระแวงกัน นี่ผลจากนัฟซูต้องห้ามมันเกิดขึ้นในใจ ภาพลักษณ์ข้างนอกนะยังมีความเป็นislam อยู่ แต่สิ่งที่อยู่ในใจนะไม่แล้วอันใดที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ของตัวตัวก็ตอบรับตัวก็อามีนแต่ถ้ามันค้านกับความคิดของตัวตัวก็ฉีก ชึ่งออก แล้วก็รอที่จะ ช่วงชิงบทบาทตรงนั้น มันจึงเกิดความระแวดระวังกัน เกิดความบาดหมางกันเกิดไอ้นัฟซูต้องห้ามที่เรียกว่าอัลกิบรอัลฮัซัด อัลกอฎบความเนี่ยความอะไรความอวดใหญ่อวดโต นี่อัลกิบร นี่นัฟซูต้องห้าม อิหมัมกอซาลีท่านนิยามเอาไว้มันคือการที่คนหนึ่งมองตัวเองด้วยสายตายกย่องไอ้ตะกับบรเนี่ยมองตัวเองด้วยสายตายกย่อง ว่าตัวเองนั้นใหญ่เหนือและก็มองคนอื่น ด้วยสายตาที่เย้ยหยัน มองว่าเขาต่ำกว่า ดังนั้นใครก็ตาม ที่มีความรู้สึกอย่างนี้มองว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเนี่ย นั่นแหละ นัฟซูต้องห้ามได้ก่อปฏิกิริยาบางอย่างในตัวเขาแล้วแม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม ท่านอิหมัม ริฟาอี อิหมัมริฟาอีเนี่ยเป็นชัยขุตตุรุกริฟาอียะห์ เขาได้เคยกล่าวครั้งหนึ่ง เบื้องหน้าสานุศิษย์จำนวนมากมาย เขาบอกว่าถ้าหากฉันเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองน่ะดีหรือประเสริฐกว่าใครคนหนึ่งในหมู่ท่านขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้อนไปรวมกับกอรูนฮามานเลยในวันอาคิเราะห์ แปลว่าจับฉันไปรวมกับคนเหล่านั้นเลยบรรดา กุฟฟาร์ทั้งหลาย ชื่อที่เอ่ยนี่ใครกอรูนก็ดีฮามานก็ดีคนเหล่านี้ล้วนมีความตะกับบุรทั้งสิ้น มีความเย่อหยิ่งอหังกา กดขี่ข่มเหงคนที่ต่ำกว่า ดูคนที่จิตใจสูงเขากล้าประกาศอย่างนั้นพี่น้อง นี่มันไม่ใช่คำเบาๆนะมันเรื่องเป็นเรื่องตายนะเอาตัวเองไปรวมกับคนกาเฟรคนมุตะกับบิรแบบนั้นเนี่ย แสดงว่าในใจเขาเนี่ยเป็นเฉดเช่นนั้นจริงๆไม่มีเลยความรู้สึกที่จะมองว่าตัวเหนือคนอื่นเนี่ย เราตัดสินคนอื่นไม่ได้จริงๆพี่น้องที่รักและเคารพ ไอ้ตัวเราเนี่ยมันมีบาดแผลหรือมีด้านลบตรงไหนบ้างเรารู้เปล่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะมันอยู่กับเรา แต่ของคนอื่นนี่เราไม่อาจฟันธงได้นะ บางทีไอ้ที่เห็นมันคนละอย่างกับความเป็นจริงก็ได้ดังนั้นเขาจะมีแผลหรือมีด้านลบอยู่เราไม่อาจฟันธงแต่ไอ้ที่มีอยู่ในตัวเราคือของแน่ และเราจะมองว่าเราดีกว่าเขาได้หรือ ของจริงมันอย่างนั้น เขาประกาศเลย นะ ถ้าฉันเห็นว่าฉันดีกว่าใครคนหนึ่งในหมู่ท่าน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไปรวมกับกอรูนกับฮามานก็ได้และคนที่อยู่ข้างหน้าน่ะศิษย์ทั้งนั้นเลย ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นเลย นี่ไง ข้างในเนี่ย มันสำคัญ นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกจะปิดผนึกเลย ถ้าใครปล่อยให้นัฟซูต้องห้ามเหล่านี้มันมา ก่อปฏิกิริยามาแผ่อำนาจในจิตใจเนี่ยสวรรค์ก็ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้แม้แต่ดมกลิ่น กลิ่นสวรรค์นี่โชยออกไปในระยะทางห้าร้อยปี ถ้าหากเดินทางด้วยม้าเร็วเนี่ยจากจุดนี้ด้วยม้าเร็วที่บำรุงอย่างดีเนี่ยใช้เวลาห้าร้อยปีไม่ได้หยุดเลย นั่นคือระยะทางที่กลิ่นสวรรค์สามารถโชยไปได้ คนที่มีจิตใจเช่นนี้ไม่ได้แม้กลิ่นสวรรค์ มันมีกันได้ไหมมันเผลอมีได้พี่น้อง ไม่แปลกเราในนามความเป็นมนุษย์เนี่ย แต่เมื่อมันมีขึ้นแล้ว เมื่อใดเราเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้อิบาดะห์เหล่านั้น มันเตือนสติเตือนใจเราอยู่เสมอ ให้อิบาดะห์มันเตือนความสำนึกแห่งความเป็นบ่าวในตัวเรา ไอ้นัฟซูต้องห้ามเหล่านี้มันจะได้ถูก ขจัดออกไป สังเกตไหมฟาติฮะห์เนี่ยเราอ่านกันในละหมาด หัวใจหลักซึ่งอยู่ตรงกลางเลยอายะไหนอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตาอีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ประสงค์จงใจเลย รู้ว่าพวกเราน่ะเผลอกันบ่อยๆด้วยอารมณ์ด้วยนัฟซูด้วยชัยฏอน จึงให้มีโองการหนึ่งที่เราว่าเช้าว่าเย็น ต้องว่ากันในทุกรอกาตและอยู่ตรงกลางของฟาติฮะห์ อียากะนะบุดพระองค์เท่านั้นที่เราน้อมภักดี เราจะไม่ภักดีต่อสิ่งใด น้อมภักดีเพื่อให้ รู้ว่าเราน่ะเป็นใคร รู้ว่าเราน่ะเป็นบ่าว และพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเฝ้ามองเฝ้ามองพฤติกรรมของบ่าวคนนี้อยู่ว่าจะทำ ทำตัวให้สอดคล้องกับที่พระองค์ประสงค์จะเห็นหรือไม่ เราว่ากันอย่างน้อยก็สิบเจ็ดครั้งแหละอายะเนี่ย ทุกครั้งที่เราว่านะพี่น้อง สิบเจ็ดครั้งนี่ก็คือสิบเจ็ดรอกาตซุโบสองซุซุฮรสี่อัซัรสี่มักริบสามอิชาสี่รวมสิบเจ็ด และเราก็ว่ากันในวาระอื่นๆก็เยอะ อายะนี้จะต้องเตือนใจเราว่าเราคือบ่าวของพระองค์ เฝ้ามองเราอยู่ เราจะ บิดพลิ้วเราจะล่วงเกินเราจะเอาเปรียบไม่ว่าคนจะเห็นหรือไม่เห็นสังคมจะรับรู้หรือไม่รับรู้แต่พระองค์ทรงเฝ้ามองเราอยู่ เขาจึงบอกมันอารฟะนัฟซะฮูอารฟะร็อบบะ ใครรู้ว่าตัวเองเป็นใครนะคนนั้นเขากระจ่างในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ตรงนี้แหละสำคัญ